สวัสดีครับ พบกับ AppzStory Studio อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาเป็นตอนที่ ห้า ก็จะเป็นการลบข้อมูล อันนี้ง่ายๆครับ ต่อจากตอนที่แล้วเลยนะครับ โอเค นี่ก็จะมา เราจะมาลบกัน ลบ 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 record ที่สองนะครับ แถวที่สอง วิธีก็ง่ายๆ ให้เราประกาศตัวแปรขึ้นมาก่อน หนึ่งตัว ก็จะเป็น delete เท่ากับ MySQLi ก็คือเป็นตัวแปรของที่ไว้เชื่อมต่อหาข้อมูลนะครับ ใช้ไปที่ query Q U E R Y query เดี๋ยวจะเป็นคำสั่งของ เอส คิว แอล delete from delete from delete จากไหนลบอะไร ก็คือลบตารางนะครับ ตารางไหน ตารางนี้นี่คือตาราง member สิ่งสำคัญของการ delete นะครับ ก็คือเราจะต้องกำหนดเงื่อนไขมันว่าเราจะไป delete ที่เงื่อนไขอะไร ในนี้ก็คือเป็นเงื่อนไขของ mem ไอ ดี ที่ที่สองนะครับ เราจะลบบรรทัดที่สอง record ที่สองกัน ก็ W อืม อันนี้ก็ เราจะมาก็เป็น mid เท่ากับสองนะครับ อ่ะ ก็จะมา test กัน ก็จะมี echo test ด้วยว่า เอ่อ ว่ามันลบไปกี่ record ก็ใช้เหมือนเดิมนะครับ affected row R O W S โอเค เรามาดูกันนะครับ ว่าจะได้ไหม อ่ะ อันนี้ก็จะลบไปแล้วนะครับ หนึ่ง record เรามาดูตรงนี้กัน อ่ะ ก็จะถูกลบไปแล้วนะครับ อันที่สองก็จะถูกลบไปแล้ว โอเค ก็มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ